ตลกทั้งเรื่อง
โดนเส้นมาก
แต่ number one ยังไงต้องเป็นมุกของพี่หม่ำที่เป็นตัวโดนโดนจนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
สนุกมากหนังเรื่องนี้มีครบทุกรสเลย
อยากจะบอกว่ามันน่ารักมากมาก
ตลกมากจริงๆครับ อันนี้ไม่ได้อวยเลย
บอกเลยว่าสนุกครับผมไม่ผิดหวังกับหนังไทย
มาดูค่ะผังปอดโยกมาดูกันเยอะๆเด้อ
สนุกเกินคาดไปมากมากมาก
เป็นหนังโรแมนติกตลกที่พอดิบพอดี
แขนน้องยาวไหม
งานภาพงานบทดีต้องไปดูครับ